สบายดีทุกคน มื้อนี้กะแม่องค์บ้านนาเนาะ มาอยู่กับพ่อเนาะทุกคนเนาะหาเขาคือพ่อกินเนาะมาอยู่กับพ่อทุกคน อันนี้คือพ่อแม่องค์เด้อทุกคนเด้อของกินเพิ่นกะ สิมีเนาะอันนี้คือปิ้งไก่แล้วก็ปิ้งปลารสแห้ง แล้วก็ต้มไข่แล้วก็ต้มเครื่องในเด้อแล้วก็จีปูแดงทุกคนเห็นบ่จีปูแดง แล้วก็มีข้าวต้มทุกคนเห็นบ่ เห็นบ่ แล้วก็มีปิ้งไก่ทุกคน อันนี้คือข้าวเหนียวทุกคนข้าวเหนียวก็สิเซอร์กล้องแล้วก็สิเซอร์ผ้าเนาะกันชื้นอันนี้ทุกคนเนาะเห็นบ่เซอร์ผ้าอันนี้มันสิได้ซุปคำมันคำชื้นไว้ทุกคนเอ้ย ติดเขาอันนี้เพิ่นกำลังเนาะ อันนี้คือน้ำทุกคน อันนี้น้ำล้างมือ อันนี้น้ำเย็นจ้าอันนี้โอวัลตินทุกคนตื่นเช้ามาเพิ่นต้องได้กินโอวัลตินทุกคน คุณพ่อแม่องค์เห็นบ่ เพิ่นก็สิได้กินข้าวแบบนี้ทุกคนเห็นบ่ ก็สิได้ประมาณนี้พ่อแม่องค์ห้าเขาก็พ่อแม่องค์กินเป็นผ่าแบบนี้แล้วทุกคน ตามภาษาบ้านนอกเลยทุกคนเอ้ยเห็นบ่ พ่อแม่องค์อันนี้นะ เพิ่นนั้นหูเพิ่นนั้นเลิกบ่ได้ยินหยังท้าเว้าก็ต้องตะโกนใส่เนาะนั่นใดก็แม่องค์เอามาผ้าเด้อทุกคนเด้อตามภาษาบ้านนอกบ้านนาของแม่องค์เนาะ ตื่นเช้ามาก็ต้องได้ทำกับเขาเนาะก็เบิ่งเพิ่นเพิ่นอยากกินหยังจัดให้เนาะทุกคนเนาะซ้ำเฮามีหั่นแหละทุกคนตามภาษาบ้านนอกเฮาอันกินกับทุกคนเลย เนาะก็สิมี ปิ้งไก่เนาะ ปิ้งไก่แล้วก็ มีปิ้งไก่แล้วก็มีปิ้งเนื้อปิ้งเนื้อผมเห็นบ่ปิ้งเนื้อ แล้วก็ปลารสแห้งแล้วก็ปลาซ่อนแห้งหรือว่าปลาคอแห้งเนาะแล้วก็สิมีแจ่วเนาะ มีต้มเครื่องในว่าสันเนาะมีม้ามมีต้มไส้แล้วก็มี ต้มอันนี้ยังเครื่องในเนาะเครื่องในงัวแล้วก็จีปูแดงทุกคนแล้วก็ต้มเนาะทุกคนเนาะเห็นบ่สิประมาณนี้ทุกคน เห็นบ่เพิ่นก็อันนั้นเพิ่นก็กิน กินมื้อเช้ามาก็เพิ่นก็ต้อง กินทุกคนเอ้ย มื้อนี้ก็แม่องค์ก็หาให้เพิ่นเนาะ ต้องเอาอันเพิ่นมาก่อนเนาะต้องดูแลเพิ่นมาก่อนตื่นเช้ามาเพิ่นยากหยังเฮ็ดหยัง เฮาก็ต้องหาให้เนาะทุกคนเห็นบ่ อันนั้นคือกินโอวัลตินทุกคนเพิ่นกินโอวัลตินเด้ออันนั้นนะเด้อทุกคนเด้อ เห็นบ่กินโอวัลตินกับเขาทุกคน คาดว่าได้คือโอวัลตินเนาะเพิ่นกินโอวัลตินแต่ข้าวนมเพิ่นบ่กิน โอกินโอวัลตินแล้วก็ตอนสายๆเนาะตอนว่างๆประมาณสามโมงก็เพิ่นสิกินนมทุกคน เพิ่นสิกินนมซื้อนมเป็นก้องๆให้ทุกคน เห็นบ่เพิ่นสิเลิกกินอันกินหลายอย่างเอามาตั้งไว้ให้เพิ่นเนาะ ก็แนวละน้อยแต่แนวละน้อยหั่นแหละเพราะว่า เพิ่นกินสิบ่หลายปานใดทุกคน แล้วเพิ่นก็สิเลิกกินว่าเพิ่นเยอะเท่าใดเพิ่นก็สิเลิกกินทุกคนเอ้ยเห็นบ่ เพิ่นก็สิเลิกเอาแบบนี้แหละทุกคนเอ้ย เพิ่นอยากต่อใดเพิ่นก็จับมากินแนวละน้อยแนวละน้อยหั่นแหละทุกคนเห็นบ่ ก็สิประมาณนี้เด้อ อันนี้ก็คือ อันนั้นก็คือบอนเพิ่นนอนทุกคนเอ้ยบ่ยอมเขาไปนอนในห้องเนาะนอนอยู่นอกนี่แหละ บอนเพิ่นนอนกับทุกคนเอ้ยเห็นเปล่า ตื่นเช้ามาแล้วก็ ลูกสาวก็คือแม่องค์นี่เนาะแล้วก็ เพิ่นกางมุ้งกันเนาะเพิ่นก็ปลดมุ้งเพิ่นอ้อแล้วก็เพิ่นก็สิเข้าห้องน้ำแต่ละเช้ามาเพิ่นต้องได้อาบน้ำทุกคน เพิ่นต้องได้อาบน้ำทุกคน แต่ละเช้ามาอาบน้ำก่อน ล้างหน้าล้างตาอาบน้ำแล้วเรียบร้อยแล้วก็นุ่ง เครื่องแล้วก็มานั่งมาจำที่อยู่นี่ทุกคน บ่อนเพิ่นแล้วก็ปูผ้าห่มโหนมทุกคนเอ้ยแม่แม่องค์ก็สิปูผ้าห่มโหนมให้ เวลาเพิ่นนั่งยันเพิ่นเจ็บเนาะ แล้วก็ยันเพิ่นเจ็บอันตูดหั้นนะที่ปูผ้าห่มโหนมหรือว่า ปูเซอร์หั่นแหละทุกคนให้เพิ่นนั่งทุกคน นี่แหละ อันนี้คือพ่อแม่องค์เนาะเอาพ่อแม่องค์ มาให้เบิ่งเด้อทุกคนเด้อ ที่ว่าบ่อนนะที่ว่าบ่จะมีสัญญาณนะอยู่บ้านเกิดแม่องค์แล้วสิมีหกลุงหลังได้เนาะก็ตามภาษาบ้านนอกก็บ่ว่ากันเด้อทุกคนเด้อ อีหยังก็จะเก็บไว้อีหยังก็จะเก็บไว้เป็นซื้อผ้าอันนั้น อันนี้ก็สิเป็นตะนุ่งยักทิมก็เสียดายทุกคนเลย <laughs> ก็หมูขอบใจหลายๆเด้อ เอฟ ซี เด้อ เฮามากะ กดไลค์กด love เพื่อแม่องค์ได้ค่ะมาเบิ่งแม่องค์ก็เป็นกำลังใจให้แม่องค์เลยเด้อทุกคนเด้อ แม่องค์ก็ได้ซ้ำนี้แหล้วเนาะทุกคนเนาะ เพิ่นสิกินจีปูผอมทุกคน เพิ่นสิกินจีปูทุกคนเอ้ย จีปูกับโอวัลตินหั่นเด้เพิ่นกินแล้ว จีปูเพิ่นกินแต่ตัวอ่อนมันเพิ่นบ่ได้ยินดอกอันที่เฮาเว้านี่นะ นอกจากเฮาหลมเพิ่นก็ทักทายเพิ่นก็เฮาก็ต้องเว้าใส่หูเพิ่น ต้องขยับเข้าไปเว้าอันไกลหูเพิ่นเพิ่นจังได้ยินทุกคนเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อที่เพิ่นบ่ได้ทักกันเนาะทุกคนเนาะ ทักทายสบายดีหมดทุกผู้ทุกคนกะ ขออันขอโทษขออภัยหลายๆเนาะได้ยินแต่เสียงแม่องค์นี่แหละเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ยินที่ว่าแม่องค์เว้าค่ะ คันเพิ่นได้ยินซื่อเพิ่นแต่เพิ่นละสิเว้าเพิ่นสิอวยพรให้เนาะ เพิ่นสิอวยพรให้ เอฟ ซี เนาะโอ้ยคำอวยพรเพิ่นหลายหลายลิตรหลายล่องเลยทุกคนเอ้ยคันแม่นเพิ่นได้ยินหั่นเด้เพิ่นย่าแล้วหั่นเด้ทุกคนขอขอมกขอบใจหลายๆเด้อเพิ่นย่าเพิ่นก็สินบแบบนี้ของทุกๆครั้งเด้อทุกคนเด้อแบบว่าขอขมาที่ว่าเฮาเฮาเฮาอยู่เฮากินเพิ่นหั่นแหละทุกคน เพิ่นก็ก่อนเวลาเพิ่นสิ ย่าเนาะ ย่ากินข้าวแล้วก็เพิ่นก็สิยกมือซองซองมือนบขึ้นทุกคนแต่ละครั้งแบบนี้เนาะทุกคน ขอมขอบใจหลายๆเด้อพระกดไลค์กด love เพื่อแม่องค์ได้เป็นกำลังใจให้แม่องค์ได้ทุกคน ขอให้หั่งให้มีเมื่อทุกคนทุกคนเด้อบายบายเด้อทุกคนเด้อคลิปหน้าพบกันมื้อเด้อ